ติ้งนองติ้งนองสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทค่ะ พาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมนี้จะเป็นร้านที่ตัดสำเร็จแล้วร้านแรกถ้าเดินมาจากตรงที่ว่าการอำเภอนะคะ สุดมุมเนี่ยร้านพิมพ์ทองก็จะเป็นเสื้อสำเร็จที่เป็นเสื้อไหม แล้วก็ ประดับด้วยลูกไม้ นะคะ ก็จะมีเป็นไซส์ 34 36 38 แล้วแต่ ตัวแล้วแต่แบบไม่หมดนะ แล้วก็จะมีเสื้อสุภาพบุรุษด้วย นะ สีจริงมันจะเป็นสีแบบนี้ มาดูนะ แล้วก็ จะเป็นเสื้อสุภาพบุรุษที่ ตัดสำเร็จโดยไหมสุรินทร์นี่ก็จะเป็นโฮแขนยาวอู้สวยมาก ตัวนี้ อยากรู้ไหมว่าเท่าไหร่ 4,900 โอ้โห สวยมากเขาออกแบบ นะดูนะ ถูกไหมสวยไหมคะ แล้วมาดูที่เป็นสโรงแล้วมาตัดเป็นเสื้อ สโรงสีหวานแน่ ตัวนี้เป็นเบอร์ S เบอร์ S ก็น่าจะอก 40 ใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็มาดูสีขาว สีขาวก็มีค่ะ แต่ว่าถ่ายทำเดี๋ยวทำให้มันขาว สีขาวทอยกดอกค่ะ แล้วก็มีสีครีมอยู่ข้างหลัง สีครีม ถ้าสนใจทักไกด์แพทมาเพราะว่าร้านอยู่ในเมืองอยู่ใกล้บ้านนะคะ ตอนนี้คลิปนี้เป็นคลิป วิดีโอ ซึ่งคุณผู้ชมจะมาดูตอนไหนก็ทักได้ว่า อยากได้ แล้วก็นี่จะเป็นโฮที่เป็น สีออกฟ้าเข้มนะ วันแม่เบอร์ M นะ แล้วก็จะเป็นอัมปรมเบอร์ S นี่น่าจะ 40 พี่ติ๊กใช่ไหมคะ เบอร์ S ไม่ใช่ 40ไหม พี่นัท เบอร์ S 40 นิ้วเนาะ เบอร์ S 38 40 ใส่ได้ ตัวนี้เป็นโฮเป็นอัมปรมเบอร์ S อก 40 แล้วก็นี่จะเป็น โฮนะคะ ราคาแล้วแต่ไซส์แล้วแต่อะไรก็ถ้าสนใจแคปหน้าจอมานะคะ และนี่เขาเอาลายนางสนมมาตัดเป็นเสื้อ ตัวนี้เบอร์ M เบอร์ M ก็ 42 เนาะ เริ่มจำได้อู้เริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วคุณผู้ชมเก่งเนาะไกด์แพทเนี่ย ไอ้เนยเตอชมตัวเอง <laughs> แล้วมาชมสรงไหมที่ตัดเป็นสูทผู้หญิงอก 38 เน่สรงไหม สรงไหมทอยกดอกลูกแก้ว สวยไหม ข้างหลังจะเป็นแบบนี้จ้า นี่ทอยกดอก สวยมากตัวนี้อก 38ตัวต่อไปตัวนี้สวยมากเป็นสรงไหมที่โทนเขียว ซึ่งไม่ค่อยเห็นนะ เก๋มากอก 36 นี่ สนใจนะคะ ทักไกด์แพทได้เพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้าเก็บแล้วเดี๋ยวไปที่ร้านได้อยู่ในเมืองนะจ๊ะ นี่ด้านหลังของสรงไหมโทนเขียว แขนจะเป็นออกไอ อะไรนะแขนจีบเหมือนตุ๊กตาเนาะ
จีบมันจะยกจีบนิดนึง
จีบยกจีบยกจีบสวยมากคุณผู้ชม ตัวนี้สนใจทักมานะคะ ใส่ได้เอว28ถึง34 เป็นอันปรม โทนเป็นเม็ดมะขาม แต่ว่ากล้องมันจะจับเป็นนี่เนี่ยโทนมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ ก็คือเป็นหน้านางชายพกข้างหรือเปล่าใช่ไหม
หน้านางสามจีบ
หน้านางสามจีบชายพกข้างท่องมาแล้วก็ยังไม่ถูกเลย <laughs> ไอ้นุยเตอร์ ท่องแล้วก็ยังไม่ถูก เดี๋ยวนะคะ ของจริงมันจะเป็นสีเม็ดมะขามแต่ว่าการถ่ายทำนะ ตัวนี้ 2,900 คุณผู้ชมที่เคยขายนะ นี่ค่ะ เอว28ถึง34 นะ โอเค นี่ค่ะ ตัดสำเร็จเป็นทอยกดอกให้คุณผู้ชมเลือกเยอะแยะเลยก็มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ แม่ค้าคือคนนี้ค่ะ คุณพินทองนะคะ แล้วก็แบบนี้จ้าที่เป็น ไหมนะคะ ก็มาดูกันร้านพินทองนะคะ คุณผู้ชมแล้วเรามาเจอร้านที่กลับช้าที่สุดเขาไม่รีบค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะรีบไปทำไมนะคะ
แต่วันนี้รีบค่ะ
ค่ะ แต่ว่าฝนมาก็รีบจะเก็บแล้วนะคะ ร้านจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะ นี่ค่ะ สวยมาก ทอยกดอก ผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยสวยตรงนี้แหละ ทอยกดอก และนี่คือสีธรรมชาติที่สวยมากๆ สวยที่สุดในโลกในผ้าไหมสุรินทร์น่ะ ไม่ว่าใครจะว่าอะไรเด้อ ผู้ใดสิว่าจังหวัดอื่นข่อยก็ว่าของบ้านข่อยนี่งามหลาย ถ้าถูกใจกดไลค์ให้หน่อยฮะว่าไกด์แพทพูดถูกไหม สีธรรมชาติ ที่ใช้คลั่ง แก่นเค นะคะ กว่าจะได้เป็นสีนี้ สวยมากของจริง กล้องอาจจะสีเพี้ยนบ้าง แต่มันคลาสสิกมากเลยค่ะ ต่อต้านอนุมูลอิสระสีธรรมชาติเนี่ยมีหน้านางนุ่งสด เป็นผ้าคลุมไหล่ชั้นดี เลยนะคะหรูหราอลังการ ถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าผ้าไหมสุรินทร์เนี่ย มันจะไม่เหมือนใคร ไปเดินในงานบูธโอท็อปจะรู้เลยว่า ผ้าไหมสุรินทร์จะแตกต่างมีเอกลักษณ์เพราะอะไรคะดูง่ายๆค่ะ ก็คือจะทอยกดอก